ขอความเมตตาพระอาจารย์ช่วย ชี้ช่องทางออกจากการเป็นหนี้ด้วย ตามหลักคำสอนตามพระพุทธวจนะ เพราะการเป็นหนี้เป็นทุกข์ของคนในโลกจริงๆ ผู้เป็นหนี้ย่อมต้องชดใช้ดอกเบี้ย ย่อมถูกทวงถาม ย่อมถูกจองจำ ขอพระอาจารย์เมตตาแสดงธรรมออกจากทุกข์ข้อนี้ด้วยครับ
ก็ใจเย็นๆนะ ค่อยๆแก้ไขไปอยู่กับปัจจุบันนี่แหละ แก้ปัญหาในปัจจุบัน รักษาศีลให้ดีโยมกลับมารักษาศีลห้าให้ดี นั่งสมาธิทุกวัน นะเป็นประจำสม่ำเสมอ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาขอให้ มีหนทางที่ทำให้หนี้สินเนี่ยมันหมดไปนะ ลองสร้างเหตุปัจจัยตามที่พระศาสดาบอกนะ ให้เป็นผู้บริบูรณ์ในศีล ไม่เหินห่างจากฌานทำสมาธิ เข้าฌาน 1 2 3 4 ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา อย่างที่สี่ให้สุญญาคลวัตงอกงามสี่อย่างนี้ เธอปรารถนาอะไร จะได้สำเร็จตามความปรารถนานั้นนะ ลองสร้างเหตุปัจจัยตรงนี้นะในทางโลกในปัจจุบันก็แก้ไป อยู่กับปัจจุบันอยู่กับวันนี้นี่แหละ ค่อยๆแก้ไปแก้ไปแล้วนั่งสมาธิ รักษาศีลนะ เห็นความไม่เที่ยง นะวิเวกหลีกเล้นตามสมควร วิเวกทางจิตก็ได้นะ <coughs> ให้เราตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติให้มากนะหลีกออกทางจิตนะหลีกออกทางกายไม่ได้ก็ให้หลีกออกทางจิต อาตมาว่า ต่อไปก็จะค่อยๆหมดหนี้หมดสินไปเองนะมีความจริงใจนะ ยินดีใช้หนี้นะไม่หนี นะใช้แน่นอนแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะ ก็ขอทำงานใช้หนี้ไป นะ ถ้ามีให้แน่นอนนะ ก็บอกเขาตรงๆอย่างนี้ แล้วก็สร้างคุณงามความดีไปณวันหนึ่งจะหมดนะ ใน แต่ก่อน เมื่อสัก 20 กว่าปีที่แล้วนะครอบครัว น่าจะ30 กว่าปีที่แล้วครอบครัวอาตมาก็เคยมีหนี้เยอะเหมือนกันนะ ก็ตั้งใจทำงานใช้หนี้นะณวันหนึ่งก็หมดได้เหมือนกันนะ ลูกหนี้เจ้าหนี้เจอกันร้องห่มร้องไห้นึกว่า คนหนึ่งก็นึกว่าหนี้ศูนย์อีกคนก็นึกว่าคงจะไม่มีวันจะใช้หนี้ได้หมดนะ และณวันหนึ่งก็สามารถใช้หนี้ได้หมดเหมือนกันนะก็ตั้งใจทำมาหากินนะ ด้วยความสุจริตแค่นั้นเองไปเรื่อยๆแล้วก็ทำบุญสุนทานนั่งสมาธิภาวนานี่แหละนะเดินตาม ที่พระศาสดาบอกสอนนะ